สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้บ่าวเต๋าก็มาอีกคลิปหนึ่งแล้วเนาะครับผม บ่าวเต๋าสิพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับการ จี่ข้าวจี่นะครับผมการจี่ข้าวจี่แบบโบราณของเราเนาะครับพี่น้องนะครับผม สำหรับหน้าหนาวมาแล้วครับผมลืมบ่ได้เลยครับข้าวจี่พี่น้องนะครับผมตอนนี้บ่าวเต๋าก็ มาติดเตาถ่าแล้วเนาะครับผมพี่น้องนะครับผม ครับ เตากำลังแดงเลยครับผมพี่น้องนะครับผม อากาศก็เริ่มหนาวมาแล้วนะครับผมมันก็เป็นอาหาร บ้านเฮาอีกอันนึงเนาะพี่น้องเนาะครับผม มันจะเป็นข้าวจี่ทาไข่เนาะครับผม นะครับ สำหรับพี่น้องคนไทยเฮาน่ะส่วนมากก็กินกันอยู่แล้วครับผมช่วงหน้าหนาวนี่เนาะครับผม ก็เลยมาเฮ็ดให้สู่พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม อืม นะครับผม พี่น้องได้เบิ่งกันตอนนี้ผมกำลังดังไฟเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็สิไปเตรียมไข่แล้วครับไปเตรียม เตรียมข้าวซะก่อนเด้อครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปสู่พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม โอ้คิดฮอดบ้านเฮาเด้เนาะครับผมอยากอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม เอ่อ พ่อแม่พี่น้องโฮมตุ้มกันแล้วก็จี่ข้าวจี่น้ำต้มไก่ต้มกาสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะกินเสร็จก็มาจี่ข้าวเว้านัวหัวม่วนกันเนาะครับผมพี่น้องโอ้คิดฮอดบ้านนะครับผมผู้อยู่ทางไกลก็คิดฮอดเพิ่นคือกันครับครับซุมอยู่เอ่อพี่น้องผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศคือกันนะครับผมถ้ามีเวลาก็ลองเฮ็ดกินกันเนาะครับผมพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมไปเตรียมไข่ก่อนเด้อครับผมกับข้าวก่อนครับผม อ่าโอเคครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ครบหมดเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมกสิมีนะครับผม มีข้าวเหนียวนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยพี่น้อง มีข้าวเหนียวนะครับเหล่าไข่ผมก็ตีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยครับผม อ่าโอเคนะครับผม แล้วระดับไฟก็พอได้แล้วเด้อพี่น้องครับผมนะครับผมตอนนี้ อ่ะ ที่นี่บ่าวเต๋าก็จะเริ่ม จีแล้วเนาะครับผมเนาะโอ้อากาศเย็นครับพี่น้องครับลมกำลังมานะครับผมลมหนาวกำลังมานะครับผมโอ้คิดฮอดทงฮอดทา ฮอดความเก่าความหลังเนาะพี่น้องครับผมผู้ใดผู้เพิ่น เฮ็ดงาน อยู่ไกลนะครับผมบ่ได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ บ่าวเต๋าก็จะส่งความสุขนี้ไปสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมบรรยากาศของการจีข้าวนะครับผม อ่านี่ นี่บ่าวเต๋าได้ปั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้องนะครับผม อ่าพี่น้อง เบิ่งนะครับ พี่น้องผู้ใดมักอ่า แปลกๆก็ บอกบ่าวเต๋าได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมพี่น้อง นะครับ อืมนี่ครับ ผู้ใดมักแบบกลมๆแบบบ่าวเต๋าใหญ่ๆนั้นนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้ครับผม อืมมื้อนี้บ่าวเต๋าสิมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินนะครับผม อ่า ทาไข่ลงไปนำจักหน่อยนะครับผมแต่ว่าให้มันกล้ามก่อนจักหน่อยเด้อครับผมพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวค่อยทาไข่ลงไปคันสั่นคันสั่นมันจะมันจะยุ่ยนะครับผมมันจะบ่ติดนะครับผมพี่น้องนะครับผมราคาระดับไฟก็ให้พอดีเด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนนะครับผม อ่าโอเคนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำนะครับผม นี่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อยู่บ้านบ่าวเต๋านะครับผมพี่น้องนะครับผม สำหรับพี่น้องที่กำลังเฮ็ด YouTube มือใหม่นะครับผมอย่าฟ้าวท้อเด้อครับผมฟ้าวอย่าฟ้าวท้อนะครับผมคิด คิดคิดหาคลิปดีๆมาลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับผมอ่าคิดไอเดียมาว่าเออ เฮาสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะให้คนได้ติดตามเฮานะครับผมพี่น้องนะครับ อืมเพราะว่าบ่าวเต๋านี่ก็บ่ท้อนะครับผม เพราะว่าบ่าวเต๋าได้แรงบันดาลใจจากน้องคนหนึ่งนะครับ อ่าที่คุยกันทาง ทางไลน์นะครับยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับผม อ่าที่เพิ่นบอกว่าอย่าฟ้าวท้อเด้ออ้ายเต๋าเด้อสู้ไปนะครับลงคลิปดูๆเด้ออ้ายเด้อครับผมว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเพิ่นบอกผมนะครับผมผมก็ได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นแหละเนาะครับผมพี่น้องนะครับผมมาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะครับผม อ่าก็สิให้เครดิตน้องเพิ่นไปนะครับผมช่องมอสซี่ดีออกนะครับ ก็ฝากเข้าติดตามเพิ่นนำแหน่เด้อครับผมมอสซี่ดีออกนะครับผมพิมพ์เข้าไปนะครับผมเพิ่นก็ลงคลิปดีๆลงสู่มือนะครับผมอีกผู้หนึงนะครับผมก็จะเป็นน้องยกนะครับผม อ่า อ่าช่องคนขยันไม่มีวันจนครับผมพี่น้องครับฝากเข้าไปติดต่อเพิ่น เบิ่งได้เด้อครับติดตามเพิ่นแหน่กดไลค์กดแชร์ซอยเพิ่นนำแหน่ครับผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนี้แหละเนาะครับผม สำหรับอ่ามือใหม่นะครับที่กำลังเฮ็ดช่องอยู่ยังบ่มีผู้ติดตามหลายจังซี่นะครับผมอย่าฟ้าวท้อเด้อบ่าวเต๋าก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับผมพี่น้องทุกคนสู้ไปนะครับผม มื้อนี้ บ่าวเต๋า กสิมาจีข้าวสู่พี่น้องกินนะครับผม กับบรรยากาศ หนาวๆนะครับ อืมแต่ว่าถ้าพี่น้องผู้ใดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมโอ้ยบรรยากาศนี่ดีหลายครับ จีข้าวนะครับผม จีสู่พ่อสู่แม่กินนะครับผม อ่าจีสู่ ลูกสู่เมียกินเนาะพี่น้องนะครับผม นะฮะ อืม โอเค เดี๋ยวทาเบิ่งไปจักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวบ่าวเต๋าสิเติมไข่แล้วนะครับให้มันกล้ามจักหน่อยเนาะครับผมพี่น้องครับผม ครับผมพี่น้องครับผมโอ้ตอนนี้กำลังเหลืองน่ากินเลยครับผมพี่น้อง นะครับผมกำลังเหลืองน่ากินเลยครับผมพี่น้อง นะครับผู้ใดมักอันใหญ่ๆนี่นะครับผมของบ่าวเต๋าได้นี่ครับผมพี่น้องใหญ่ๆนี่ อ่าสองอันนี้อันแบนๆนี่แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาถ้าผู้ใดอยากนะครับผม อ่านี่ครับผมคิดบ้านเฮาคิดฮอดบ้านเฮาเนาะครับผมพี่น้องครับผมคิดฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับผมกับบรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้มาจี่ข้าวกินเนาะครับผมเราสำหรับพี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศถ้าคิดฮอดบรรยากาศแบบนี้เนาะครับผม ก็เฮ็ดกินเนาะครับผมหาเวลาว่างเฮ็ดกินเนาะครับผมพี่น้องตอนนี้กำลังเริ่มเหลืองแล้วครับเดี๋ยวผมลงไข่อีกรอบนะครับผมพี่น้องครับผม อืมนะครับผมมันเป็นวิถีของบ้านเฮาเนาะครับผมมาฮอดหน้าหนาวนะครับผมก็มาจี่ข้าวสู่กันกินเนาะครับผม ครับผมพี่น้องครับผมสุกแล้วเด้ครับผม อ่าครับผมสุกแล้วครับผมเบิ่งใกล้ๆครับเป็นจั่งใดพี่น้องเหลืองน่ากินบ่ครับผมเป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายง่ายของบ้านเฮาครับผมพี่น้อง นะครับผมพี่น้องสิเลือกเอาอันใดครับผมเอาอันใหญ่กับบ่าวเต๋านี่บ่ครับผมหรือสิเอาอันอันกลมนี่ครับผมได้หมดเด้อพี่น้องครับผม อืม เป็นตาแซ่บคือหยังเอาลองไปเฮ็ดสู่กันกินเด้อพี่น้องเด้อครับผม อ่าถ้ามันได้บรรยากาศแล้วก็เฮ็ดกินนะครับผมกับหน้าหนาว นะครับฝากไว้นำเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวบ่าวเต๋าสิมาเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับผมติดตามอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้บ่าวเต๋าไว้นำเนาะครับผมพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสู้ๆนะครับผมสำหรับ YouTube มือใหม่อย่าฟ้าวท้อเนาะครับผมสู้เฮ็ดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวเต๋าก็ ลาไปก่อนเด้อครับผมพี่น้องไปกินข้าวจี่กันก่อนนะครับข้าวจี่ท่าไข่ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ